สวัสดีครับ วันนี้มาทำผัดกะเพราตับกันครับ หั่นแบบนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องหั่นบางมากนะครับ หั่นบางมาก ตับหมูจะแข็งนะครับ หั่นประมาณนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลย เอาไปล้างให้สะอาดนะครับ สักสองน้ำก็พอครับ นี่ได้มาอย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นครับ เอาไปหมักกับแป้งมันนะครับ มันจะทำให้ตับนุ่มนะครับ หมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ระหว่างรอหมักตับนะครับ เราก็มาเด็ดกะเพราก่อนนะครับ เด็ดแบบนี้เลย ดอกมันก็กินได้นะครับ หอมด้วยครับ ใส่ตามใจเลยนะครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ชอบเลยครับ ผมใส่แค่นี้พอครับกำลังดีนะครับ นี่ของเด็ดครับ อร่อย กระเทียมนะครับ สัก 3-4 กลีบก็ได้นะครับ ผมชอบใช้กระเทียมแบบนี้ครับ มันแกะง่ายดี แบบนี้ครับ 4 กลีบเลย ผมชอบตัดตรงปลายมันเลยนะครับ เวลาทุบออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่แข็งครับ นี่ทุบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็แกะออกมานะครับสำหรับผมนะครับ ผมชอบหั่นก่อนนะ แล้วค่อยไปตำนะครับ หรือใครจะสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่ตำพริกนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ผมใส่ประมาณ 4-5 เม็ดก็พอแล้วนะครับ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะครับ ถ้าใช้ครกนะครับ เอามือบังด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะได้กระเด็นใส่ตาครับ ใส่กระเทียมลงไปครับตำให้ละเอียดนะครับ มันจะได้หอมๆครับ แค่นี้กำลังดีครับ ต่อไปนะครับ เอาตับที่หมักไปล้างนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ จนน้ำมาเริ่มใสเลย ผมล้างประมาณ 2-3 น้ำนะครับ นี่ตับที่ได้ก็จะเด้งๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย จากนั้นนะครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเอาตับเนี่ยใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 3 นาทีนะครับ จริงๆมันก็จะเกือบสุกหรือสุกเลยนะครับ มันจะได้ตับที่นิ่มๆนะครับ ไม่แข็งนะครับ จากนั้นครับเริ่มทำเลยครับ เจียวกระเทียมกับพริกนะครับ ให้หอมๆเลยครับ ใส่รสดีนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ ตามด้วยซีอิ๊วหวานครับ อันนี้ของเด็ดเลยนะครับ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ใส่ใบกะเพราครับ ตับใส่ทีหลังนะครับ ใส่ก่อนไม่ได้มันจะแข็งนะครับ นี่ใส่ทีหลังเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องนานมากนะครับ นี่แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยครับ รับรองกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากครับ หิวแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ